ฉลองพระอุโบสถในในรอบต่อไปนะครับตะกี้เป็นเป็นน้องนะครับฟังพุ่นนะครับแล้วก็อุโบสถอยู่ฝั่งนี้ นะครับสนามก็จะประมาณนี้มีห้องน้ำฝั่งศาลาฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่ในกรณีที่เปิดฤดูกาลก็ใส่ห้องน้ำฝั่งพุ่นแล้วก็ห้องน้ำฝั่งนี้ก็มีนะครับก็สิเป็นบรรยากาศทั้งสี่แต่บ่รู้ว่าปีนี้ซีซีหันหน้าไปทางนี้หรือว่าจะหันไปทางนี้แต่บอลนั้นน่าจะหันหันหน้าไปเหมือนทางเก่านะครับเพราะว่าแต่ว่าเอาทางนี้นะจะซีแคบไปนะครับน่าจะเป็นทางทางเก่านะมุมฝั่งเดิมนะครับ อันนี้คือสนามเปิดฤดูกาลบ่บ่ไกลบ่ไกลแล้วพี่น้องแล้วอีกสิบมือแล้ว นะครับยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับสนามตรงนี้นะครับวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงไทยบ้านเพิ่นก็เตรียมความพร้อมในการ แห่ตาตั้งสัญญาบัตรพัดยศแล้วก็ แห่ตาตั้งวัดแล้วก็มีพิธีหดสงฆ์นะครับ ของพระอภิชาติชยเมธีเพิ่นได้แต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสนะครับเพื่อโฮมกับบุญเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยคือเก่านะครับมือวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องมานี่ก็คือสิได้บุญสองต่อนะครับ ได้เบิ่งหมอลำพร้อมนะครับได้ร่วมบุญกับทางวัดพร้อมนะครับเพื่อหารายได้สร้างพระอุโบสถสมปรารถนานะครับยังขาดรายได้อยู่ หลายบาทนะครับซึ่ง ตอนนี้ขึ้นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเสาเมียงก็เรียบร้อยแล้วนะบอลนกระพาเป็นเจ้าภาพเสาหนึ่งต้นสามหมื่นบาทนะได้แล้วนะครับวันนี้ลูกนิมิตเด้อ นะครับหนึ่งแสนบาทนะบอลนเป็นเจ้าภาพตั้งต้นคือเก่านะครับ ร่วมบุญกับบอลนได้นะครับหรือร่วมบุญกับทั้งวัดก็ได้นะครับในในเวลาที่พี่น้องมาสวัสดีพี่ต่ายร้อยเอ็ดครับรอในกลุ่มแล้วรอในกลุ่มแล้วใครยังไม่ได้เข้าในกลุ่มให้จิ้มลิงก์อยู่ที่หมุดที่ปักอยู่ที่หน้าเพจหรือตามคลิปต่างๆนะครับจะมีอยู่บนบนคลิปนะครับในส่วนของลิงก์การเข้ากลุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทสำหรับซื้อเรียบร้อยแล้วให้ให้ส่งลิงก์ไปที่ เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับบ่ส่งไปเพจอื่นนะครับไม่ส่งไปเพจต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นเพจคณะเพจบอยสิริชัยจังสิ แอดมินสิบ่เห็นครับให้ส่งไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยมองเดียวครับ นะครับเดี๋ยววันนั้นก็สิดึงเขากลุ่มคือเก่านะมันนั้น ก็ ไปเป็นแอดมินอยู่ในกลุ่มปิดแล้วนะครับก็สามารถดึงเข้ากลุ่มได้แต่ก่อนนี่บ่บ่ทันได้เข้าไป ทุกวันนี้บอลนเป็นแอดมินซุเบิร์ดสุกลุ่มแล้วนะครับ ในกรณีที่เข้าบ่ได้หรือมีปัญหาต่างๆนะครับก็ให้ทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยก็ได้เดี๋ยวแอดมินเพิ่นก็สิตอบ หรือ นะครับทักไปหาที่เอ่อ เฟซบุ๊ก เบานนก็ได้นะครับแบงค์เก้าโม ยังเข้าบ่ได้เด้อพี่น้องยังแก่อยู่ต้องรอพี่นิวมาพี่นิวมาวันนี้นะครับ บนนต้องรอพี่นิวแก่นะครับเพจครัวก็ยังใส่บ่ได้ใส่เพจครัวใหม่อยู่นะเพจครัวใหม่ก็ครัวหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับไทบ้านก็เตรียมความพร้อมนะฟังพุ่นบันบ่พาบ่ได้พาไปเบิ่งว่าพุ่นเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะครับฉะนั้นเตรียมความพร้อมนะครับเดี๋ยวนี้ห้องพักแถวบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับห้องพักรีสอร์ทต่างๆคือเต็มเบิดแล้ว นะครับเหลือแต่หน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคามเท่านั้นนะครับ สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาทางไกลนะครับเราก็เตรียมกล้องถ่ายรูปหรือชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้หลายๆเพราะว่าวันนี้ปีนี้โชว์ใหญ่เยอะมาก นะครับตั้งแต่สามทุ่มไปจนฮอดจบคอนเสิร์ตแล้วก็เขาล่ำเรื่องกับมีเสิร์ตเขาล่ำเรื่องโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้ามาแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับจากนั้นยี่สิบเจ็ดก็จะมี พิธีแห่ตาตั้งสัญญาบัตรพายศตั้งแต่สาม สามโมงเช้านะครับทีมพระเอกนางเอกศิลปินหมอลำก็สิไปร่วมขบวนถือป้ายถือเครื่องเอถือเครื่องบวงสรวงถือหลายอย่างนะครับทั้งศิลปินหมอลำพระเอกนางเอกแล้วก็น้องๆแดนเซอร์นะครับก็จะมีแห่ตั้งแต่เทศบาล ขามเรียนนะครับมาจนฮอดวัดตั้งแต่สามโมงจนถึงเที่ยงนะครับมีรถแห่พร้อมมีกล่องยาวพร้อม มาม่วนครับ